จะให้ออฟเล่นเกมเกมหนึ่ง
ขอบคุณสี่พันคนดูจ้า
สี่พันเลยเหรอ
เรื่องจริง
อ่ะให้หันหลังไป จะให้หยิบใบแบงค์แบงค์หนึ่งถ้าได้อะไรเอาไปเลย
Oh my god! Wow!
ห้ามหันมานะ หยิบกี่ครั้ง เอ้ยอย่าอย่าดูกล้องดิ
กาแฟพี่แบบวะ
อ่ะเอามืออะไร
ถ้าซื้อนี่คือคุณต้องเป็นยอมยอมเป็นเมียผมเลยนะ
อ่ะ อ่ะหยิบมาเลย ห้ามหันมานะ อ่ะหยิบหนึ่งใบ ใบเดียว
ไหนลาบูบู นี่ซื้อให้ซื้อให้ใครซื้อให้วีอ่ะ
จะตั้งใจทำงานหายอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะขายของก่อน สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเลย โอ้ขนมน่ากินมากเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าด้วย